สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวจานเดือยกันนะครับผมโดยวันนี้นะครับจะเป็นจานเดือย RD8 หรือ C 130 นะครับจากแบรนด์จาก้านะฮะจานเดือยตัวนี้นะครับเป็นรุ่น RD8 641 ลูกหน้านะครับหรือ C 130 นะครับเดือยหมูจะมี 6 ฟัน จานเฟืองจะมี 41 ฟัน ส่วนร่องปลายเดือยหมูจะมี 18 ฟันนะครับผมอัตราทดจะอยู่ที่ 6.8 นะฮะและราคาเนี่ยอยู่ที่ 15,408 บาทรวม VAT แล้วเรียบร้อยนะครับมีส่วนลดพิเศษสำหรับการซื้อเป็นจำนวนและร้านค้าด้วยนะฮะเหล็กดีมีคุณภาพต้องของจาก้านะครับผมผลิตจากประเทศอินเดีย ขายมาแล้วมากกว่า 30 กว่าปีนะครับผมรับประกันการใช้งานนานถึง 6 เดือนสำหรับคนที่สนใจ inbox มาที่เพจหรือช่องทางการติดต่ออื่นจากเพจร้านเราได้เลยนะครับและขอฝากเพจร้านเราจากแพลตฟอร์มอื่นๆไว้ตรงนี้ด้วยครับ